ฤกษ์ดี เจมส์จิรายุเข้าพิธีอุปสมบทบวชอย่างเรียบง่ายสำหรับดารานักแสดงหนุ่ม เจมส์จิรายุตั้งศรีสุข หลังจากที่เจมส์จิรายุนั้นได้เคลียร์งานแสดงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ได้ถือฤกษ์ดี เข้าอุปสมบทบวช เพื่อทดแทนพระคุณพ่อแม่ที่วัดบวรนิเวศวิหาร โดยก่อนหน้านี้เจมส์จิรายุได้เดินสายขอขมาลาบวชกับผู้ใหญ่ที่เคารพในวงการ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา เจมส์จิรายุได้เข้าพิธีปลงผมในช่วงเช้าโดยมีครอบครัวและผู้ใหญ่ที่เคารพ รวมถึงเพื่อนสนิท มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยเช่น เต้ยจรินทร์พร เกรทวรินทร์ เป๊ก เปรมณัช นิวนภัสสร ตู่ปิยวดี เนยโชติกา แต้วณฐพร ไอซ์พาริส ต้นอาร์ต และอีกมากมาย รวมถึงโฟมแฟนสาว และก็มีพระบอยที่บวชไปก่อนหน้านี้ มาร่วมพิธีปลงผมด้วย และเจมส์จิรายุเองก็ได้โพสต์ข้อความขอขมาลาบวชผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว และได้เขียนว่า กรรมใดไม่ว่ากายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้ากระทำล่วงเกิน ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง จงโปรดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า หลังจากที่เจมส์จิรายุได้โพสต์ออกไปนั้นเหล่าบรรดาเพื่อนและแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ อนุโมทนาสาธุในบุญบวช